โอ้ดูให้วะ มีลุ้นครับมีลุ้น ดูครับพี่น้องดูดูดู ดู เอาอีกแล้วครับหลังนี้ครับ หลังนี้มีอาการครับ อยู่ว่ะ โอ้โหขั้นโกงอีกแล้วครับ โอ้อยู่พี่น้องอยู่อยู่ โอ้อยู่ครับอยู่อยู่ เหมือนกันครับพี่น้อง ขั้นโกงอีกแล้วครับ ขั้นจมครับพี่น้องขั้นจม หลุดอีกแล้วบ่ ลงไปเลย โอ้ยเอาอีกแล้วครับต่อเนื่องครับ พี่น้องขั้นโกงครับ โอ้แต่มันสั้นแห้งครับลุงเนี่ยอยู่บ่ล่ะ ดูไหม ดูบ่ อยู่ครับอยู่อยู่โอ้ โกงครับจม โอ้ยขั้นจมไปเลยครับ อยู่เห็นบ่พี่น้อง สวัสดีครับผมบ่าวลาครับ บรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง ครับมื้อนี้มีโอกาสมาใส่เบ็ดครับ มาลองเหยื่อปูครับเพิ่งจะหาได้ครับผม ก็มาลองคลอง โอ้โหแห้งพี่น้องบ่ได้มาโดนละ นี่ครับ โอ้ยแต่ผักบุ้งครับผมเต็มคลองเลย นี่พี่น้อง ฝั่งนี้ก็เป็น หน้าข้าเจ้านะครับนี่จะเป็นคลอง นะครับโค้งสุดเลย หกแห้งพี่น้องแต่ว่าจะเอาว่างเทิงครับแปน ว่างเทิงนี่แปนจักหน่อยอยู่ครับ มาเบิ่งอุปกรณ์ของเฮาครับ นี่มาสลิงคู่ใจครับเว็บแซด ต่อพ่วงไปที่เรียบร้อยครับกระสั่งหมานพี่น้อง ประกอบใหม่ เหยื่อเฮาก็เป็นเหยื่อปูครับ นี่พี่น้อง ถึงจะหาได้ครับ คันเบ็ดนี่ไหมครับ พี่น้อง ตัวเบ็ดผมใส่ของฉลามดำครับเบอร์19ครับ สายนี่เป็นสาย PE ครับ ถัก8รับน้ำหนักอยู่70 ปอนด์ครับ เล่นของหนักไปเลยคันถือก็อยู่ไปโหลดพี่น้อง บ่ใส่ได้บ่ใส่เอ็นครับ สาย PE อย่างเดียวครับ เบ็ดก็อยู่ประมาณ50กว่าหลังครับ บ่รู้ว่าใส่เบ็ดหรือเปล่าเพราะกับปูน้อย นะผมใส่ไปน้ำคลองนี่แหละครับ อนุญาตใส่เบ็ดครับผม เริ่มตะเว็นค่ำค่อยแล้วครับ ไป เดี๋ยวลุ้นกันตอนมายามมาเบิ่งกันนะครับเนาะ ขออนุญาตครับผม เอาแล้วพี่น้องครับ ยามกลับหลังนี้มีอาการครับ โอ้ เอาแล้วครับ หลุด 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 โอ้ ปลาค่อครับ เอ้ย หลุด เอาแล้วพี่น้อง โอ้โห เบิ่งไซส์ปลาครับ หมาน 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 นี่พี่น้อง เหยื่อปูนาครับ บ่เคยผิดหวังครับ แต้มแรกแหกหมานครับ ในรอบค่ำ สุดยอดครับ สายลีด เบ็ดเบอร์ 19 ครับพี่น้อง แต้มแรกครับผม หมานแล้วพี่น้อง สิยามหลบเบิ่งอีกสองสามหลังครับ มันหมานนะครับ เปลี่ยนเหยื่อครับผม อุ้ย เอาอีกหลังหนึ่งแล้วครับ โอ้ ท่าน้ำสั้นแฮงพี่น้อง คันโกงครับ จม โอ้ย คันจมไปเลยครับ อยู่เห็นบ่พี่น้อง โอ้ ของยาครับ ขออนุญาตปิดกล้องแป๊บหนึ่งครับ เรียบร้อยครับผม ได้ครับ ใส่เดียวกันเลยครับ โอ้ย สองตัวมันหมานแล้วครับผม นี่ครับ มันหมานหมานครับ ติดตามครับ ติดตามครับ โอ้ย เอาอีกแล้วครับ ต่อเนื่องครับ พี่น้อง คันโกงครับ โอ้ แต่มันสั้นแฮงครับลุงนะ อยู่บ่ล่ะ อยู่ไหม อยู่บ่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ โอ้ หลุด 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 ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ สามแต้มเน้นๆ ครับ หมานๆ ครับ โอ้ย ช็อตเด็ด ติดตามครับ ติดตามเรื่อยๆ ปีนเนี่ยครับ เอาแล้วครับผมพี่น้อง ยามมาเรียบร้อยครับ ทุ่มกว่าแล้วครับ <laughs> ว่าสิมันเดือกว่าสัน ก็ได้3แต้มครับ สำหรับ เหยื่อปูนาเฮานะครับเนาะ ก็สิต้องออกเมื่อครับ แต่บ่แน่ว่าสิออกมายามอีกอยู่เพราะว่า คน พี่น้องเขาเจ้าก็ใส่เบ็ดหลายครับแถวนี้ เห็น2-3เจ้ามาใส่วนเวียน ก็ย่านเพิ่นมา ยามของเฮานะครับเนาะ เหยื่อปูนาอยู่คือเก่าอยู่ครับ เบ็ดนี่ใส่บ่เบิดพี่น้อง <laughs> ยัง ตัวได้หลังเลย คิดว่าใส่ได้ประมาณ30กว่าหลังนี่แหละครับ ไป ออกมาครับ ปลานี่ใส่กระสังไปแล้วครับ แช่น้ำไป ผมก็กินเขาครับ นี่ครับพี่น้อง3ไส้ใหญ่ๆครับ บิ๊ก โอ้โห ทีเด็ดครับกระช่างมันมากไม่ต้องห่วงครับพี่น้อง ไปขออนุญาตออกเมื่อครับ ครับผมเจอกันตอนยามหมดแล้วครับผม เอาละครับผมพอกันย่ามเสาครับ โอ้ยังตีหากลัวครับโอ้คันแหลกก็มีอาการแล้วครับพี่น้อง คันจุ่มแล้วครับ โอ้ยยังไงวะเนาะ อยู่บ่ล่ะลูก อุตยาครับ บ่คือครับหลุด ดึงก่อนครับ เอาแล้วครับผม หลังแรกเมื่อกี้พลาดครับ หลังโกงแต่ว่า บ่ได้นะครับ มันหลุดครับพี่น้อง เข้าไปพันกอหญ้าแล้วก็หลุด ใส่ไปใส่หน่อบาด โอ้ คันนี้ละคันโกงกันครับพี่น้อง คันโกงอีกแล้วครับ คันจมครับพี่น้อง คันจม หลุดอีกแล้วบ่ ลงไปเลย โอ้ อยู่ครับผม ขาวข้างล่างครับ ตัวตายคือครับพี่น้อง โอ้ สงสัยตายครับ โอ้ ถือยังเนาะ เดี๋ยว ล่วงครับ โอ้ พี่น้อง ตายครับ มันขึ้นมาหายใจบ่ได้ครับ โอ้ แต่ใส่งามๆเลยครับนี่ สุดยอดครับ แต้มแรกครับ มันมานะครับมื้อนี้พี่น้อง ลุ้นๆกันต่อครับ เอาอีกแล้วครับ หลังนี้ครับ หลังนี้มีอาการครับ อยู่ว่ะ โอ้โห คันโกงอีกแล้วครับ โอ้ อยู่พี่น้อง อยู่ อยู่ โอ้ อยู่ครับ อยู่ อยู่ โอ้ครับผมพี่น้อง โอ้ ขาหญ้าครับ ดูด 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 มา มา อย่าเข้าไป โอ้ เข้าอีกแล้วครับผม เข้าอีกแล้วครับผม โอ้ย บิ๊กไซส์ครับ น้องใส่ปลาครับ โอ้ย ทีเด็ดครับ สองแต้มครับ ท่านผู้ชมครับ พี่น้อง เรือเบ็ดรุ่นนี้ โอเคเลยครับ ถือว่าผ่านนะครับพี่น้อง สองแต้มครับ มาแล้วครับ รอบเช้าครับ โอ้ แจ้งแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้วครับ หลังหนึ่งครับ บ่เห็นฮอดเบ็ดพี่น้อง โอ้ย งอกไป โอ้ ดูให้หมด มีลุ้นครับ มีลุ้น ดูครับพี่น้อง ดู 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 ดูครับ เสียงดิ้นครับ โอ้ คือหกเลย เสียงดิ้นครับ นี่ไงครับ เห็นตัวปลาแล้วพี่น้อง โอ้ จุด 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 หยุดอยู่อีหละ โอ้ มาหลายแต่ผักบุ้ง ถืกนี่ก็หมุนเข้ากอผักบุ้งเลยครับ สายลีด สาย PE คือเงียบแต่ไปแล้วบ่ โอ้ ยังอยู่ครับ ออกมา ออกมา ออกมาให้ยนโฉม ดูไซส์ครับ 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 โอ้โห อุ้ย ดูไซส์ครับท่านผู้ชม หน้าพี่น้อง กล้องถือมือเดียวครับ บ่ได้ใส่ขาตั้งกล้องครับ นี่ไง โอ้โห ไซส์ ไซส์ อึ๊บ โอ้ คันเบ็ดเกือบหักครับ โอ้ ทุลักทุเลซ่าวะ อี พี่น้อง ที่เด็ดครับ ที่เด็ด ไปหม่องกดดีๆ ครับ นี่แหละ บรรยากาศดีๆ ครับ โอ้ย แต่ละตัวนี่ดึงเข้าป่าหญ้านั่นเลยครับพี่น้อง โอ้ อยู่ดีขนาดเลยครับ ดึงคันเบ็ด ไปครับ หลังนี้ อันนี้เหมือนเดิมครับ บรรยากาศได้เลยครับยามเช้า อึ๊บ ไปต่อครับพี่น้อง อันนี้เอาอีกแล้วครับผม พี่น้องครับ เอาเลยครับโอ้ยหยุดหยุด อยู่ลูกอยู่ อยู่นะอยู่นะ อยู่นะลูกนะ อย่านะ อย่านะ อย่านะลูก โดนอีกแล้วครับท่านโอ้โหดูใส่ปลาครับผม มีแต้มมีแต้มอีกแล้วครับ โอ้ หอบเลยครับ ใส่ขาหนีบเอาครับกล้อง สุดยอดครับ เหยื่อปูครั้งแรก มันหมานครับ เข้าตาอย่างเดียวครับ นิดเดียวครับ ลงไปครับถึงจะนับเป็นแต้มครับ นี่พี่น้อง สุดยอดครับสี่ หมัดแล้วครับ ไปลุ้นไปเชียร์ต่อกันครับอีกประมาณ10หลังครับผมกันครับ เอาแล้วครับพี่น้อง หลังสุดท้ายครับผม ยังไม่มีแต้มเพิ่มมานะครับ หลังสุดท้ายเป็นไดสุดโกง โอ้โหพี่น้อง อยู่แบบนี้ก็บ่มีปลากินแล้วครับ เป็นหม้ออยู่หน่วยมะพร้าวเลยครับ จาน ข้าวโพด เอาละครับผม ปลายังบอดอยู่ครับ เดี๋ยวจะมาลงไม้ครับ นี่มันหกครับพี่น้องเอาหยากแค่ เหมือนเดิมครับ สี่แต้มคุณภาพครับ แจ้งออกแล้วพี่น้อง ครึ้มดีแท้มื้อ ปลายังบ่อนอยู่ครับ เดี๋ยวจะมาซ้ำอีกจักมื้อครับพี่น้อง มันหกแฮงครับ ครับ ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวย่างไปหารถแล้วครับ ปลายังบ่อน มันหมานครับ มันหมานครับ ขออนุญาตเก็บของครับ พบในคลิปหน้าครับผม ลืมเก็บเลย ปูยังดิ้นเซ้ย เอาเลยครับผม พี่น้องมาเบิ่งนี่ครับ ตัวปลาครับ นี่เมื่อคืน คืนได้สามตัว เบิ่งรอบเช้าครับ รุ่นใหญ่คือเก่าครับพี่น้อง ตัวนี้ตาย หายใจบ่ได้ โอ้ เอาออกบ่ได้ครับ มันใหญ่แฮง ครับ หนึ่ง สอง โอ้ ตัวหาย รอบเช้าสี่ครับ ตายตัวหนึ่งครับพี่น้อง ครับ ผลประกอบการครับ เบ็ด 30 กว่าหลังครับ ใส่ได้น้อยครับพี่น้อง หกตัว เจ็ด ตัวนี้น่าจะคั่วไว้แล้วครับ มันตายแล้วครับพี่น้อง